ดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 สิสิ้นปีแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วจ้า มื้อนี้ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าจ้า เบิ่ง มาเบิ่งหลุมปลาเขาเจ้าจ้า เห็นไหม เขาเจ้าจะขุดหลุมไว้ก็สิมีปลาบืนขึ้นมาแม่จ้า ช่วงนี้เพิ่นเข้านาปลาแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิขุดฮ่องไว้ก็สิมีปลามีหยัง เบิ่งเนี่ยค่ะ บักหอยจั่งใดมาหลายโพดหลายโพดแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เกลี้ยนท่งนาอยู่จ้ะ เขาเอิ้นบักหอยหยังนี่ บักหอยเชอรี่หรือบักหอยนาพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ หลายหลายจ้ะบักหอยเบิ่ง หลายคักหลายแน่อีหลีพุ้น เขาเอิ้นบักหอยเชอรี่หรือเอิ้นบักหอยนาหนอพี่น้อง พุ้นนะจ้ะ โอ้ มาหลายโพดแท้ แค่นั้นนี่บ่เขาเก็บไปใส่ตำบักหุ่ง เฒ่าปานนี้ก็ยังบ่ฮู้อยู่เด้จ้ะ บักหอยนาคือบักหอยเชอรี่ พุ้นนะจ้ะ หลายอีหลีเด้ ป๊าดทิโถ แม่นแบบนี้บ่เนาะ เขาไปใส่ตำบักหุ่งนี่เนาะ จ้า คลิปนี้ก็พามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา พามาเบิ่งบักหอย พามาเบิ่งปลาหลุมจ้ะ ช่วงนี้มันหน้าหนาวลมวีวีแล้วเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วพี่น้อง เขาเจ้ากะ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ แต่ก็มีน้ำเหลืออยู่จักหน่อยจ้ะ ก็เลยพามาเบิ่งบักหอย ถามพี่น้องนำล่ะบักหอยอิหยังมาหลายคักหลายแน่แต่จ้ะ คลิปนี้สาวบ้านนาสิมีตัวเลขจากพุ้นละเด้อพี่น้อง ทางอาจารย์ปริศนาโคราช งวดว่างหันพี่น้อง เลขเพิ่นให้ 97 ล่างไปออก 97 บนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อ สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช งวดนี้เพิ่นก็ได้ให้มาต่องวดแล้วจ้า สาวบ้านนาก็เลยนำมาเว้าแวะๆ แวะๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ก็ยังย้ำคือเก่าเด้อจ้า เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนาก็นำมาเป็นแค่แนวทาง เพราะว่าเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ ทาง อ.ปริศนาโคราชเพิ่นก็เลขออกปุ๊บเพิ่นก็สิให้มาแบบนี้เลย ตัวเลขทาง อ.ปริศนาโคราชเพิ่นให้มาน้อยหางพี่น้อง น้อยอีหลีค่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งลม ลมคักลมแน่พี่น้อง ลมหนาวเย็นซวยๆ สวยออกมากะแดดฮ้อนฮ้อน เอาค่ะ ไปเข้าเรื่องเนาะ สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช เลขเพิ่นบ่หลายตัวเด้อพี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ให้อย่างละชุด อย่างละชุด แต่ว่าให้ตัดเล่นนำ ประมาณนี้เนาะ กะตามนั้นเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID ไลน์ตาม ID ไลน์ที่สาวบ้านนาปักให้นี่เด้อจ้ะ เป็น ID ไลน์ส่วนตัว บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา เลขผีบอก หรือความฝันแม่นๆ ผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ้งครึ่งกะอย่าลืมเด้อ นำมาเว้ามาฝากมาต้อนนำแน่จ้า เอาค่ะเนาะ อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนจ้า ที่ทาง อ.ปริศนาเพิ่นให้มา เพิ่นให้ 97 ล่าง ไปออกบนพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ เลขเพิ่นก็มีแค่นี้หนึ่งเด้จ้ะ เพิ่นให้มาทุกงวดจะมาประมาณนี้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนจ้า มางวดใหม่เด้อพี่น้อง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 จ้า ตามนี้เลยจ้า วิ่ง 5 จับมาเม็ดเดียวไปที่ 958 958 แต่ว่าตัดให้ 58 ตัวเดียวเด้อจ้ะ ตามที่เพิ่นส่งมาให้ แต่ว่าสาวบ้านนาให้ตัดเล่นนำนี้เด้อค่ะ 58 เป็น 5885 แล้วก็ 9559 9889 บ่แน่เด้ค่ะ 9889 อาจจะมางวดนี้ ก็พิจารณาเบิ่งจ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะเนาะ เลขล่างให้มาวิ่ง 1 ฟันไปที่ 01 ตัวเดียวคูลูพี่น้อง 01 ตัวเดียวคูลู เม็ดเดียวอีกแล้วจ้ะ สำหรับเลขธูป 125 เด้อพี่น้อง 125 จ้า ผู้ใดอยากติดต่อทาง อ.ปริศนาได้โดยตรง โทรไปได้ที่ 093 489 6354 093 489 6354 จ้า เนี่ยค่ะ อันนี้ของงวดใหม่เด้อจ้ะ อันนี้ของงวดใหม่จ้า อันนี้ของงวดเก่า เปรียบเทียบเบิ่ง ก็สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราชก็จะมีประมาณนี้ บ่หลายหางเด้อพี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่ง ต่อยบนต่อยล่างทิ้งไว้นำแน่จ้า เพราะเลขบ่หลายหาง เคยแตกสามตัวตรงก็เคยแตกมาแล้วเด้อจ้า สำหรับ อ.ปริศนาโคราช เลขธูปก็แตกสามตัวก็แตกมาแล้วจ้า พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง ใกล้สิปีใหม่แล้วค่ะ ก็อยากให้พี่น้องแฟนช่อง FC มีโชคมีหมานเนาะค่ะ สู่ผู้สู่คน เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ แต่ว่าทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ ทำบุญสะสมแต้มบุญไว้เยอะๆ เด้อพี่น้องจ้า เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอจ้า อันนี้ของงวดใหม่ อันนี้ของงวดเก่าจ้า ตามนั้นเลยจ้า สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช ก็ไปหาจับฉวยฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ย่านซื้อบ่ได้ค่ะ ย่านมันดังพี่น้อง 5885 นี่ก็ดังคู่งวดเด้จ้า อั้นคู่งวด จักเลขอีหยังทางใด ไปจังใดมาจังใด แต่ก็ให้ใช้ดุลพินิจเด้อค่ะ สามตัวบนเพิ่นก็ให้มาหางเดียวนั่นล่ะ 958 ก็ให้ตัดเล่นนำแน่จ้า แล้วก็ข้างล่างให้มาตัวเดียววิ่ง 1 ก็ 01 ตัวเดียวก็กลับไปกลับมา ต่อยไว้แน่จักหน่อยเนาะพี่น้องจ้า ก็ตามนั้นเลยเด้อจ้า อย่าลืมผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่อง แอดไอดีไลน์นี่มาได้เลยจ้า เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน บ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน เลขมีที่มา เลขผีบอก หรือว่าเลขบอกบุญ สามารถนำมาแบ่งปันได้โดยตรงเลยจ้า เอาพี่น้อง มาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เปิดการมองเห็นนำจ้า คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ